แนวนอนเห็นไหมมันมีเงื่อนไขอยู่เป็นแนวนอนถ้าผมวางตรงนี้ หนึ่ง สองอันนี้เป็น monster ไม่ได้ถูกไหมถ้าผมวางตรงนี้ แล้วสมมุติผมวางแถวนี้แนวนอนแนวนอนถ้าผมวางตรงนี้ หนึ่ง สองอันนี้เป็น monster ไม่ได้ถูกไหมถ้าผมวางตรงนี้ แล้วสมมุติผมวางแถวนี้แนวนอนผมวาง gameplay อีก เวลาเล่นเล่น canvas อะ ทำอะไรเร็วๆหน่อยแม่ง มันเป็นเป็นที่เกมเว้ยเกมแม่งเหมือนแบบว่า ส่งข้อมูลไม่ทันอะแม่งตัดเน็ตผมเลยผมก็งงเหมือนกันผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เอ่อ layer นะมันจะเกี่ยวกับเลเวล นะเกี่ยวกับเลเวลเวลาเราลงไปเนี่ยมันจะบอกว่าอัปเกรดเลเวลตัวที่อยู่ในในในตำแหน่งเนี้ย หนึ่งเวล สองเวลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกี่ยวกับเลเวลนะ มันมันคือการอัปเกรดเลเวลขึ้นไป Spread เนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นอีเวนต์พิเศษนะซึ่งเราจะสามารถทำลายตัวบล็อกได้ หรือเราสามารถวางทับ ลงไปใน ตัว paint อื่นได้ หรือเราจะสามารถวางลงไปในช่องดำๆนี้ได้ช่องดำๆเนี่ยเราเรียกว่า void นะ แล้วมันจะมีอีเวนต์พิเศษบางบางอันที่นานๆจะเจอสักที ทำลายบล็อกทั้งหมดให้เป็นช่องเปล่า นะอะไรอย่างเงี้ยหรือ เปลี่ยนหลุมระเบิดนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำโชว์หลุมระเบิดให้ดูนะเปลี่ยนหลุมระเบิดให้กลายเป็น field ปกติเป็นเป็นเป็น field ที่เอาไว้ลงได้อะไรเงี้ยอ่ะ แต่ทีนี้นะทั้งนี้ทั้งนั้น ผมจะ เลือก Spread ให้ดูไอเพราะไอเลเวลเนี่ยเดี๋ยวมันได้กดบ่อยอยู่แล้วไอ spread เนี่ยมันมันอาจจะมีอีเวนต์พิเศษ ผมอยากจะได้แบบเออวางในช่องดำหรือไม่ก็วาง แต่ผมจะวางไว้บนบล็อกดีกว่าจะวางไว้บนบล็อก เดี๋ยวผมอัพ นี่ วางไว้บนบล็อก